สวัสดีครับ นี่มาขอบคุณพัสดุ จากสกลนครครับ อำเภอภูพาน ตำบลโคกภู โรงพยาบาลครับ สุทธิศักดิ์ครับคนส่ง บ่รู้ไผครับบ่ได้ส่งข้อความมาบอกว่า ตอนนี้ของหวานครับที่เขาผู้ยืม เทียนอบแห้งไปนำครับ แซ่บมาก รอพ่อรอมาจากโรงพยาบาลครับ ร้อยพัน บ่รู้กัน พระอาจารย์แมนธนาโคโล จักครับบ่รู้อิหยัง กำลังกินข้าวอยู่ไปรษณีย์เพิ่นเอามาส่ง พระครับผม พระเครื่องเราที่นี่ รอพ่อนี่แสดงว่าเป็นวาอยู่ว่าผมวาอยู่ อ่านบ่ค่อยออกครับนามสกุลเขาหลายครับ รอพ่อพระอาจารย์แม่นว่าซั่นธนาโล รอพ่อย่อมาจากหยังครับนี่ครับเพิ่นได้ คาถาบูชาขุนแผน ตั้งนะโมสามจบ ขุนแผนครับผม ครับ พอดีแล้วครับมาของให้ FC นิยมครับ <laughs> ขุนแผนครับ ก็เบิ่งพระบ่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าสิเอาไว้แต่บูชาอยู่ครับ เก็บไว้ในห้องครับแขวนพระบ่ค่อยอยู่คอ บูชาไว้ในห้อง ด้านบนอันนี้ด้านล่างเพิ่นว่า เดี๋ยวครับแกะเบิ่งก่อน สายพระเครื่องครับผม ขุนแผน พายกุมารครับ ขุนแผนพายกุมารครับ อันนี้เป็นสมเด็จมั้งครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตครับ พรหมรังสีรุ่นพิเศษ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีรุ่นพิเศษครับผม มีทั้งขุนแผนทั้งสมเด็จครับ อันนี้ไม่รู้ยัง ไปกินข้าวอิ่มครับให้กินน้ำบัว รอพอมันหยอกไม่อยากอย่างเนาะผม ขนส่งครับเดี๋ยวจะมีปีอยู่มีปีอ่านอยู่ครับ เป็นปีวะครับ ปีหน่อยก็เป็นจังสอบวะครับ อันนี้สวย เขียนไปอยู่ครับด้านบน หลวงปู่ทวดหมื่นยันครับ ลุงรวยหายห่วง ประธานทรัพย์ วัดสร้างให้ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ หลวงปู่ทวดหมื่นยันนั่น ครับ ทานทรัพย์ วัดสร้างให้ครับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ ที่หลวงปู่ทวดแล้วก็ สองอย่างนี่นะครับ บ่ค่อย เดี๋ยวที่บูชา ไว้ในห้องครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งอ่านเบิ่ง ที่เพิ่นเขียน เก็บไว้ให้ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ นี่ปลาสมแซ่บๆก็อย่าลืมเด้อครับแซ่บมากว่า จากท้องใบบ่ครับใจกล้าบ่ครับภูพาน ปลาสมแม่มันจะซื้อมาแล้วครับมีแต่ปลาแดกแล้ว ไม่รู้เป็นไผครับเดี๋ยว ทักมาทาง เฟซบุ๊ค ผมเลยเด้อ ทองใบใจกล้าครับจากทองใบใจกล้าภูพาน โอเคครับผมขอบคุณมากมายครับ ที่รักษาเป็นอย่างดีครับ เป็นของขลังครับ ถ้าเป็นแบบว่า ให้รุ่งเรืองร่ำรวยอย่างนี้ครับเมตตามหานิยมประมาณนี้มั้ง ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณของขลังผมนะครับเด้อ